Test test ขอทดสอบ test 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 ไม่พูดดังไม่ได้ ฟัง Test เสียง เช็คเช็คเช็คกระเป๋า one two โอเคเสียงไม่แย่ เสียงไม่แย่เสียงไม่แย่ ขออนุญาตจิบจิบน้ำ แป๊บอะ ไม่ขึ้นเลย ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยว น่าจะ S ที่กับ ก่อนนะ ฟังดีกว่า ปกติอันนี้ต่ำ test เสียง test เสียง test เสียงรอบนะ หาลงดันดีกว่าบัตรฟรี เอ้ย เอ่อสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณพีชสวัสดีครับ ไม่นอนไม่นอนเหรอครับ โคตรเช้า นอนไม่หลับว่ะ ผมนอนไม่หลับเลยเช้าจะ บัฟเฟอร์ สวัสดีครับธีรพัฒน์สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ มาลงบันตอนนี้ลงดันให้บัตรหมดไปเฉย รู้ทำอะไรดีตอนเช้าทำอะไรก็งงอมช่วงเนี้ย ไม่ทำดีกว่าดีกว่ามันก็แตก จานมีของขายไหมโหลืมอะ ลืมอะของขายอะแต่เสียงเดียวไม่มีคนซื้อดิ อยากได้เซตหรือแคสอะถ้าแคสโอ้มีลืมอะ เซตเซตก็ลืมอยู่ แต่หาคนซื้อดิแคสมีอยู่ ของอยู่ไหนเดี๋ยวไปชมไม่ได้ตั้งเลยมันหลุดอะก็เลยรอตั้งตอนเช้าพอดีแหละร้านพรีเมียมมันหมดรอรอให้คนกดตื่นก่อน เดี๋ยวค่อยตั้ง ตั้งตอนนี้มันไม่มีคนซื้อหรอก ตอนเช้าตอนเช้าอยู่ต่างนอนหมดแล้ว ใครจะอยู่ ผมไงผมไงได้ คนคนขายร้านพรีเมียมไม่มีอะดิเออซื้อนอก ไม่อยากซื้อในเพราะไม่มีเอ็มกำลังฟาร์มไปหาซื้อร้านพรีเมียมอยู่ เดี๋ยวยิงบอล <laughs> เดี๋ยวอ่านยิงบอลไม่ตายอ่านนะอี อ๋อ ยิงกันบอสโจ๊กตายอยู่นะลองดู ของของยุคนี้ห้าร้อยก็ได้หัวแล้วมั้งโอเวอร์ อยากรูปปะล่ะ คืออะไรอะ ส่งแชทมาทีอ๋อมันเยอะอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้ อยากได้สายแรงเหรอสายแรงมีไซย่ามั้งแล้วก็แรงมีเยอะเออแรงน่าจะมีเยอะอยู่ จะส่งไปให้ ตอนนี้ไม่ได้ตั้งร้านเลย ได้ได้ได้เด้งมาได้เด้งมาได้ ฟาร์มยิงคน อืมก็ต้อง โอเวอร์ ของแคทของแคทก็ห้าร้อยก็ได้แล้วมั้ง ประมูลเอาอะ ประมูลก็ประมูลก็น่าจะได้แหละก็ห้าร้อยเซ็ตเซ็ตอิ่มคุ้มอ่ะ มีของใส่แล้วปาดซิ่งไหมเว้ยรอเลยเหรอเฮีย ซิ่งครับยุคเนี้ย นี่ไงวันนี้วันอะไร วันศุกร์ ใครประมูลวะ ทำเด่นทำไม่ได้ ไม่พี่วันก็พี่สูมั้งเอ้ยไม่ใช่เอ้ยสูละไอ้สองคนเนี้ย สองสองพี่คนเนี้ย อีกอย่างหนึ่งลมห้าร้อยไปประมูลก็น่าจะได้ละ เด้งไปแล้วโอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้ของสายแรง น่าจะมีอยู่ในร้าน เพลงอะไรวะเฮ้ย โอ้นะ ไม่ ไม่ไม่เข้าเทสว่ะ นี่ก็ผ่านเจ็บดิ โอ้ย มาถึงมาถึงบอสหนึ่งนาที ไปจะ ต้องต่ำกว่าหนึ่งนาทีดิ ว่าติดเต้นไง อะ ไม่โดนบอสตัวชิ้น เออนั่งก่อนเลย ไม่ไหวว่ะ มีอะไรสอบถามกันได้นะครับ I've been waiting days, sorry I have to say เป็นเจ้าสาวแต่เป็นนางสาวที่สุดที่ผมเป็นแค่เจ้าป่า ไม่รู้ว่า buffer ของ โอ บี เอส มันเป็นยังไงดีถึงแค่บัตร test stream ด้วยไม่รู้ว่ามัน resolution มันจะคมชัดหรือเปล่า quality เสียง quality อะไรต่างๆไม่รู้เลยนะ อันนี้แค่มา test เฉยๆเด้อ โดนโดนจากเสียตังค์แต่ยังก้าวก่อนก้าวสุดหล่อ <laughs> ยอดจริงเหรออืมของมีอะไรบ้างวะมันอยู่มันอยู่ในบุอีกตัวดิ อันนี้เดี๋ยวดูฮะ ของสายถึกอ๋อเออใช่ของสายแรงเนาะ ไม่ได้ปะวะ ของสายแรง มีปีกวันแม่อะเอาปะล่ะ โคตรแรงอ่ะเอาร้อยเอาร้อยยี่สิบแปดอ่ะสองขีด เอ ที เค ด้วย ส่วนหลังหากันหากันลืมอ่ะ อืม ถ้าถ้าถ้าแบบหกส่วนหน้าไม่ค่อยมีมีแค่สามมีแค่สามส่วนหลัง สามส่วนหลังจะมีอยู่ ปัจจุบันก็ใกล้หมดละ มันก็ลงละมันเทียบได้เฉย อยากได้สามส่วนหลังพวกฟอกหรือหมีอ่ะท่านโอ้พวกนี้ไม่มีเลยไม่กล้าถือเลยพวกเนี้ย ไม่ไหว พวกพวกกันฟอกพวกแบบเจนุนโบไม่กล้าถือเลย ใครไหวไปก่อน อันนี้ถือแต่ของพวกส่วนใหญ่จะเป็นสายถึกในร้านผมจะเป็นแค่สายถึก สายวอลที่ใช้กัน หลักๆของเมตาเมตาสายวอล วงเล็บกลางๆนะ เดี๋ยวกูโดน แต่มีฟังก็ใกล้หมดแล้ว แต่นะ แต่นะ อยากเล่น พี พี อยู่นะ แต่คนไม่มี ไม่ใครสวย โอ้โหแบบผมฟังใกล้หมด เช็คแบบผมฟังแป๊บ อืม สิบเซนจะเลือกวะ หน่อยป่าวะ แต่นะ โอเค ลองมา มาลงสักตาแล้วตรงละ แค่มา test แค่มา test quality เฉยๆแล้วก็ค่อยรายละเอียดกัน บัตรทูฟ้าก็ใกล้หมดด้วยไม่ใช่อะไร เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ช่วงตีห้า ไม่นอนมั้งตอนนั้นติด ทำนั้นนี่ เดี๋ยวไปทำปกทำปกสตรีม ทำปกสตรง stream ไม่ดีกว่านี้ ถ้าใครต้องการเซตก็มาหาผมได้นะ ซีสามข้างผมก็ทักเฟซมาได้ที่ข้างล่าง description เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอะไรที่ อยากดงอยากได้อะ ทั้งของแคสทั้งอะไรต่างๆมาได้ครับ ฟังก็ใกล้หมดแบตเตอรี่โลสี่ห้ารอบแล้วมั้ง นึกว่าอันนี้ได้ยินเปล่า เดียวกันไม่ไหว เฮ้ย ผิดทาง ไม่จัง เด็กนอกไม่เอาจะเด็กท้อง ผมกลัวจะโลกกันเป็นคน อีกตานี้ ตานี้น่าจะพักก่อน ให้หลายเทพักผ่อน เดี๋ยวผู้ฟังก็จะหมดไม่ใช่อะไร แฟนไม่ต้องแฟนไม่ต้อง เฮ้ย อะไรอ่ะไม่วันฮิต What the fuck เอ้ย อับอายไปเฮีย นี่มันยุคไหนแล้ววะ เอ้ยงงว่ะ ฟังเก็บมาฟังสาวเป็นตุ่มนี้ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ไม่ทำทำ โอเคลงละอันนี้มาเทเฉยเดี๋ยวขึ้นมาใหม่